สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by เจ๊อีฟนะคะ วันนี้นะคะเจ๊อีฟนะคะอยู่กันที่อุดรธานีนะคะ อยู่กันที่สนามบินกันเลยนะคะ จริงๆคันนี้เราจะไปส่งที่หนองคายนะคะ แต่ว่าเราจะต้องบินกลับนะคะ เราก็เลยนัดลูกค้ามาเจอกันที่อุดรอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเครื่องเสียงสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีเขียวแบบเรืองแสงเลยนะคะ เป็นสีที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์อีสานเลสซิ่งเราก็ใส่สีเขียวให้เลยนะคะคันนี้นี่สวยไปเลยนะ แล้วก็นี่เห็นไหม คันนี้มีเครื่องเสียงไงของเก่าเราคืนให้หมดเลย เดี๋ยววันนี้เปิดจากคลิปจากท้ายรถไปเลยดีกว่าเนอะไม่ต้องไปเปิดจากข้างหน้าแล้วนะ เพราะว่าเปิดข้างหน้าหลายรอบแล้วเนอะมันไม่ได้นะ เราต้องเปิดข้างหลังไปเลยอ่ะของเก่าพี่คืนให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเดิมนะคะ หรือว่าหน้ากากจอหรือว่าตัวจอนะคะ นี่เราคืนให้หมดเลยนะคะ แม่ลงแม่แรงเราก็ใส่ไว้ท้ายรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่อ่ะพาไปดูด้านหลังสักนิดนึงค่ะ ด้านหลังก็จะมีขยะ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ใครมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้ยข้างหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็ใส่กรอบป้ายไทเทเนียมให้แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้เราก็จะใส่เป็นค้ำนะคะ ค้ำหลบป้ายไปให้แล้วด้วยนะคะ เห็นไหมค้ำหลบป้ายตัวนี้เรียกว่าค้ำสายฟ้านะคะ เพราะว่าเขาจะมีหยักๆนะคะ เห็นไหมแหลมๆลงมา ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็ใส่เป็นท่อปลายไดเข้าไปให้นะคะ อันนี้คือทั้งเส้นนะ
อืม
ทั้งเส้นเด้อ
รถละคนนิดนึงนะเพราะว่าฝนตกทั้งคืน
อ่ะรถจะเลอะโคลนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็
ลุยฝนทั้งคืน
ลุยพายุมาทั้งคืนเลยนะคะ ลูกค้าลุยพายุมานะเออพายุลูกเห็บเอ้ยไม่ใช่
เออ
จริงๆเราก็ลุยฝนฝนก็ตกตกหยุดหยุดอ่ะเนอะเพราะว่าเราเดินทางไกลตั้งกี่ร้อยโลอะ
เกือบหกร้อยโล
ประมาณ เกือบหกร้อยโลนะคะ ประมาณหกร้อยโลอ่ะเออมันก็ต้องมีฝนตกบ้างแดดออกนะคะ แต่ว่าเราก็สู้นะคะเออเงินมาของไปเงินมาของไปอ่ะมาเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าสักนิดนึงค่ะลูกค้าคันนี้นะคะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะอ่า อันนี้เป็นหน้าเดิมๆเลยนะคะ หรือเรียกว่าหน้าหล่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้เป็นสีที่ค่อนข้างหายากด้วยเป็นสีเงินนะคะ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยลูกค้าฮิตกันเหลือเกินฮิตออกสีนี้กันมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันแต่งแล้วมันสวยไง มันแต่งขึ้นนะคะนี่แล้วก็ถัดมาเลยค่ะด้านข้างนะคะ ด้านล่างเห็นไหมเอ่ย เรามีเป็นล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเนี่ยจะเป็นของคอสมิกตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่าในโปรของเราเนี่ยมีแถมล้อแม็กให้ แต่ว่าถ้าเป็นคอสมิกอาจจะต้องเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูความสวยของคอสมิกหน่อย แต่วันนี้คอสมิกอาจจะเลอะๆหน่อยนะ <laughs> แต่จริงๆคือของจริงคือสวย คอสมิกตัวนี้เป็นห้าก้านนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตรงตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการหักๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมเรียกว่าไงนะ หักเหหักมุมหรือยังไงพูดไม่ถูกเลยเอียงๆเข้าไปหน่อยมันเป็น
เอียง
detail เป็นงานของเขานะ แล้วก็ปั๊มปั๊มโลโก้เข้าไปด้วยนะคะคอสมิกเห็นไหม Racing อ่าเห็นไหม แล้วก็ตัวดุมนะคะที่มากับตัวแม็กเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเหมือนคล้ายๆกับของเรนโบว์เลย จริงๆไม่คล้ายหรอกเหมือนเลยนะคะ ก็คือพื้นจะเป็นสีอ่าจะเป็นคาร์บอนแล้วก็มีตัว C แบบนี้เลยนะคะ โลโก้ของเขาเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ยเราใส่ครอบเบรกสีดำ ลูกค้าค่ะ เรามีสีดำแล้วนะ เรามีสีดำเพิ่มมาอีกสีหนึ่งนะคะครอบเบรกตัวนี้เห็นไหมครอบคาลิเปอร์เรามีสีดำเด้อใครอยากได้สีดำบอกเลยจัดได้เลยนะคะ แล้วก็น็อตเนี่ยเราใส่สีไทเทให้นะคะ มันจะมีความเป็นรุ้งๆหน่อยนะคะ ส่วนยางหรือซีรีส์ยางเนี่ยของเราเนี่ยใส่เป็น สองสี่ห้าทับสี่ห้า ให้ล้อหน้าเหมือนเดิมค่ะล้อ สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าหน้ากว้างก็คือ เก้าจุดห้า ล้อหลังก็ สิบจุดห้า นะคะ สวยไหม สวยเนาะ ของจริงคือสวยมากนะคะ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าสวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ เริ่มจากที่พื้นเลยนี่เห็นไหมพื้นเรามีการเก็บงานให้เรียบร้อยบอกเลยออกรถกับเจอีฟนะคะ ได้แน่นอนนะคะผ้ายางปูพื้นแบบนี้กันน้ำกันฝุ่นได้นะคะ นี่เป็นไงถัดไปนะคะ หัวเกียร์เราก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เป็นหัวเกียร์ไทเทนะคะพร้อมกรอบป้ายเอ่อกรอบพรบนะคะ ที่เป็นไทเทก็อยู่ในลิ้นชัก แล้วก็จะมีเป็นจอ Android จอ Android ตัวนี้ดีมากๆเลยเมื่อวานพี่นั่งรถมาโอ้โหใช้งานแบบดีมากนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่รู้เรื่องแบบเรานะคะ ก็จะใช้ง่ายมากนะคะ เพราะว่า มันเป็นภาษาไทยไง เออ ภาษาไทยแล้วก็แบบ ฟังก์ชันนางคือเล่นได้หมดเลยนะคะ แชร์อินเทอร์เน็ตให้นาง แล้วเราก็ไปเล่นที่จอก็ได้ หรือเราจะแบบเชื่อมเชื่อมอะไรนะ เชื่อมบลูทูธแล้วเราก็เปิดเพลงจากโทรศัพท์เรา แล้วก็ฟัง The Ghost The Shock อะไรพวกนี้ก็ได้ เออ ดีนะ ดีไหม เปิดอะไรนะแผนทงแผนที่แล้วพวกนี้ได้หมดเลยนะ คือใช้งานดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาที่ตัวต่อไปเลยนะคะ ที่เปิดคลิปไปตอนต้นนะคะ ลูกค้า นี่เชื่อว่าหลายๆ คนคงรอดูอยู่นะคะ เห็นไหมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่อีฟนะคะ นี่เครื่องเสียงนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อีฟมามาดูเดี๋ยวลง detail สักนิดนึงเพราะว่าหลังๆมาไม่ค่อยพูดเรื่องเครื่องเสียงเลยว่ามันยังไงอ่ะเริ่มจากเสียงกลาง ตัวนี้เรียกว่าเสียงกลางนะคะ เสียงกลางตัวนี้เราให้ที่ หก นิ้วนะคะ ให้ทั้งหมด สอง คู่ก็คือ สี่ ตัวนะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมปั๊มโลโก้ไอโลโก้ด้วยนะคะ ถัดไปค่ะด้านข้างเลยค่ะ นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าเสียงแหลมนะคะ ลูกค้าเสียงแหลมตัวนี้นะคะ เราให้ดอกสี่นิ้วนะคะสี่ตัวนะคะ ตรงกลางเรียงแถวเลยแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างค่ะ เป็นตัว sub นะคะ ตัวนี้เราให้ดอกสิบนะคะ ลูกค้าเราให้หนึ่งคู่นะคะสองตัวนะคะ ส่วนถัดไปอีกด้านล่างค่ะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ power amp ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เราให้อยู่ที่สองตัวนะคะ ลูกค้าแยกกันไปเลยนะคะ จะได้แบบดังๆแบบตึบๆไปเลยนะคะ นี่ ส่วนที่ขาดไปไม่ได้เลยคือโลโก้อีสานเลซิ่งตัวนี้เนี่ยเป็นงานแบบเขาเรียกว่างานอะไรนะ
เลเซอร์ครับ
เลเซอร์เอองานเลเซอร์ต้องมีคนคอยกระซิบบอกนะ ไม่นั้นลืมหมดแล้วนะคะ เออเลเซอร์อ่ะลูกค้าค่ะ บอกงี้ก่อน คันนี้นะคะ ลูกค้าเขาเลือกสีหนังเนี่ยเขาเลือกส่งมาเลยว่าเขาต้องเอาเฉดนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยอยู่ต่างประเทศคุยกันแบบต้องสองทุ่มเท่านั้นนะคะน้องอีฟต้องเอาเฉดนี้เท่านั้นจะทำไงดีล่ะ เวลาคุยก็น้อยใช่ไหมมันต้องได้คุยกันแค่สองทุ่มถ้าคุยวันนี้แล้ววันนี้งานมันไม่จบ เราก็ต้องไปต่ออีกพรุ่งนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะโอเคหรือเปล่า แต่มันไม่ยากไงเพราะเราก็ไปบังคับพี่ยอดอีกทีหนึ่งพี่ยอดไปหามา ได้ไม่ได้ไงก็ต้องได้ เออ จะเท่าไหร่ก็ต้องได้ เพราะว่าไม่นั้นเราต้องไปรอคุยกับลูกค้าอีกกี่วันกว่าจะได้เริ่มใช่ไหมนี่แล้วพี่ยอดก็น่ารักมากๆเลยนะคะ หามาให้เราจนได้นะคะ สีตรงเป๊ะนะคะ ไม่มีตรงไหนผิดเพี้ยนเลยจริงๆ เราเทียบสีกันเลยนะคะอ่าและแถมไฟนะคะลูกค้าก็เลือกมาเลยว่าเอาเป็นไฟตัดสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ เราก็จัดไปเลยนะคะ มีใครอยากฟังเสียงเครื่องเสียงไหมอ่ะมาฟังกันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวพี่เปิดให้ฟัง
หน่อยนึง
นี่เดี๋ยวเปิดจากโทรศัพท์พีฟเลยนะคะ เดี๋ยวบอกเลยว่าเปิดจากโทรศัพท์พีฟเลยนะคะ เดี๋ยวพีฟเปิดให้ มันต้องเปิดเพลงแบบไม่มีลิขสิทธิ์นะลูกค้า เพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยว พีฟอาจจะลงคลิปไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอเปิดเพลงหน่อย เอาเพลงอะไรดี เขาเรียกว่าอะไรนะ
รถแห่
อ๋อรถแห่เหรอ เอารถแห่เหรอ โอเค รถแห่ก็รถแห่ อ่ะเดี๋ยวพาไปฟังรถแห่นะคะ
ไปฟังเบาๆกัน
บาย นี่อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นโฆษณาพอดีว่า ไม่มี YouTube Premium เพราะว่าทุกวันนี้ยังใช้สวัสดิการคนจนอยู่ <laughs> สวัสดิการรัฐนะคะ อ่ะ พาไปดูเครื่องเสียงกันก่อนก่อนจะฟังเพลงนะคะ พาไปดูเครื่องเสียงกันก่อน โฆษณา YouTube นี่ก็เยอะเหลือเกิน อ่า ให้ดูก่อน ลูกค้าขาสีเครื่องทรงเครื่องเสียงนี่ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เลือกได้หมดเลยนะจ๊ะ ว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ
ขอใกล้ๆตรงนี้หนะครับ
อะไรนะคะ
ขอขอใกล้ๆฝั่งนี้หน่อยเสียง
มองมองไปมองบนฟ้ามองที่เธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงเฮ้เฮ้เฮ้
อ่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
บอกตรงๆว่าไม่กล้าเปิดดังว่ะ
เขาอยู่ในสนามบินนะ
เปล่า กลัวกัปตันขับเครื่องบินชน <laughs> เดี๋ยวกลัวแบบไปรบกวนเขาแบบว่า
มาเต้นเนาะ
ไม่ใช่กลัวแบบไปรบกวนเขาเพราะว่ามันอยู่ในสนามบิน เอาแค่นี้พอเนอะพอหอมปากหอมคอเนอะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอเหมือนเดิมนะอย่ามาเข้าดูฟรีๆไม่ได้นะ ไม่ให้ดูนะอย่าไปทำอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปส่งรถลูกค้าต่อแล้วลูกค้าน่าจะมาถึงแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อุ้ยหรือเราจะไปเลยป้าหรือว่าจะสัมภาษณ์ลูกค้าก่อน
รอลูกค้าก่อน
เออเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนเดี๋ยวให้ดูหน้าเจ้าของรถสักหน่อยนะคะ คุณรัตนา ว่ายังไง <laughs> ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวไปรอเจอหน้าเจ้าของรถเลยค่ะไป อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
รัตนาค่ะ
พี่รัตนาวันนี้เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบ
ชอบพี่เคยเห็นมาก่อนไหม
เคยเห็น
เคยเห็นแฟนส่งให้ดูใช่ไหมคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ารถคันนี้ใครเป็นคนตัดสินใจซื้อคะพี่
แฟนค่ะ
เป็นแฟนพี่ที่อยู่
อยู่สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์ อ๋อก็คือซื้อยากไหมพี่อยู่ต่างประเทศพี่คิดว่าออกรถยากไหม
ซื้อง่ายค่ะ
ซื้อง่ายเนาะขนาดอยู่ต่างประเทศสิงคโปร์ยังซื้อง่ายเลยเนาะ
จ้า จ้า
พี่คะให้คะแนนหน่อยค่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่ดีวันนี้
ให้สิบค่ะ
ให้สิบเลยนะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่รัตนานะคะขอให้ถูกหวยนะพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะใครอยากจะได้รถออกง่ายๆแบบนี้นะคะอยู่ต่างประเทศก็ออกได้นะคะอย่างเคสของพี่รัตนาเนี่ยแฟนนะคะเป็นคนที่ตัดสินใจหรือว่าคุยกับอีฟนะคะแล้วก็ให้อีฟเอารถมาส่งให้พี่รัตนาที่หนองคายนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราเอ่อถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะคะก็โทรหาอีฟได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีฟนะคะขอตัวไปถ่ายรูปที่ระลึกก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ